เรื่องกฎหมายลูก กฎหมายลูกเนี่ยมันก็คืออย่างนี้นะฮะ อันแรกในพรบพรรคการเมือง กรรมาธิการเนี่ยทิศทางในการแก้คือ แก้ให้เห็นว่าการตั้งพรรคการเมืองควรจะทำให้ง่ายขึ้น ค่าสมาชิกพรรคก็ต้องควรจะต้องลดลงนะฮะ ก็คือลดการเข้มงวด มันก็คือทิศทางที่ตั้งง่ายขึ้นค่าใช้จ่ายน้อยลง ก็คือเป็นทิศทางที่ให้ประชาชนแต่ละกลุ่มที่ตั้งพรรคการเมือง มีสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่ได้ในการเมือง ให้เขาสามารถที่จะมีสสเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรเพื่อสะท้อนความคิดเห็นเขา ไม่ใช่ทิศทางต้องเป็นพรรคใหญ่ เพราะถ้าทิศทางต้องเป็นพรรคใหญ่เขาต้องตั้งมาตรฐานค่าสมัครสมาชิกจาก100ต้องกลายเป็น500พรรคเล็กจะได้ตายหมดตอนนี้แก้มาเหลือ20 บาทอย่างนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าพอเข้าสู่พรบเลือกตั้งสสกลับเอาหารด้วยร้อยหารด้วยร้อยเนี่ยคนที่จะได้สสบัญชีรายชื่อต้องคะแนนประมาณ 370,000 เพราะว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วบัตรดีนี่35 ล้านเศษเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันห่างจากปี62เนี่ย4 ปีคนเลือกตั้งก็อาจจะมากขึ้นพอมากขึ้นอาจจะประมาณบัตรดี37 ล้านถ้าเป็นบัตรดี37 ล้านหารด้วยร้อยมันก็ 370,000ทั้งที่สสเขตมันเล็กลงถูกไหมกลายเป็น400 เขตเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสสเขตบางคนอาจจะ 25,000 28,000 ก็ได้เป็นสสนะครับแต่สำหรับพรรคเล็กจะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนต้อง 370,000คิดดูแล้วกันครับเห็นไหมครับว่ามันสวนทางกันพรบพรรคการเมืองแก้ไขให้มันตั้งพรรคง่ายให้กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็สามารถจะทำได้แต่พอพรบเรื่องสสคุณวางมาตรการใช้ยาแรงเลยพรรคเล็กก็สูญพันธุ์เพราะเป็นที่รู้กันว่าทำไมพรรคเล็กสูญพันธุ์ก็เพราะว่าการเลือกตั้งในประเทศไทยมันกลายเป็นสังคมธนาธิปไตยใช้เงินกันมหาศาลมีการพูดว่าสสเขตเนี่ยนะถ้าไม่ใช้เงิน 20-30 ล้านไม่มีทางพอถึงยุคหน้านะฮะอาจจะเป็น 40-50 ล้านครับพรรคเล็กเขาไม่มีเงินถ้ามีเงินไม่ใช่พรรคเล็กถ้าผมมีหมื่นล้านในพลังธรรมใหม่ไม่ใช่พรรคเล็กแน่นอนผมขึ้นพรรคขนาดกลางนี่ผมครองเสียงข้างมากถ้าผมมีเงินเป็นหมื่นล้านดังนั้นพรรคเล็กก็ไม่มีโอกาสจะได้สสเขตเขาตั้งเนี่ยเขาต้องเอาสสบัญชีรายชื่อซึ่งหาจากทั่วประเทศนะมันยากกว่าไหมครับเขตที่มันหาในพื้นที่อำเภอหรือ2 อำเภอเองครับ แต่เนี่ย370,000หาจากทั่วประเทศครับ ค่าใช้จ่ายมหาศาลเพียงแค่ไหนเพื่อได้หนึ่งสส เห็นไหมครับว่าการดำเนินการแก้ไขพรบเลือกตั้งสสให้หารด้วยร้อยมันก็ขัดกับแนวทางของพรบพรรคการเมือง อันนี้เป็นจุดที่มันเกิดขึ้น คราวนี้ในการโหวตกัน ในวันนั้นหารร้อยได้ 33 เสียงไอ้32หรือ 33 เสียง ส่วนฝ่ายที่เอาหาร 500 คือพรรคเล็ก ก็มีแค่ 11 เสียง มันต่างกันถึง 3 เท่า คราวนี้พอในวาระสองนะฮะที่จะเข้าสภา ซึ่งเดิมคิดว่าจะเข้าวันที่ 9 กับวันที่ 10 เดือนหน้า แต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีพรบตำรวจจะเข้าก่อน พรบตำรวจถึงเป็นเรื่องสำคัญปฏิรูปตำรวจ เพราะฉะนั้นคาดว่าอาจจะถูกเลื่อนออกไปนิดนึง อาจจะหลังกลางเดือนหรือปลายเดือนเลย กฎหมายลูกถึงจะได้เข้า คราวนี้เวลาเข้าวาระสองเนี่ย มันจะโหวตทีละมาตราครับโหวตทีละพรบสมมติว่าเอาพรบพรรคการเมืองก่อนก็โหวตทีละเรื่องทีละมาตราโหวตจนเสร็จ ต่อไปก็พรบสสก็โหวตทีละมาตรา ดังนั้นการสู้สำคัญที่สุดนะฮะ เรื่องอื่นมันก็คงจะไม่นั่นหนักที่จะรุนแรงที่สุดก็คือหารร้อยกับหาร500จะสู้กันรุนแรงรุนแรงที่สุด อภิปรายกันยาวเลยนะซึ่งถ้าผลโหวตออกมาเป็นทิศทางใดก็แล้วแต่ก็สรุปเป็นวาระสองก็รับหลักการอย่างนั้นก็เข้าสู่การโหวตวาระสามวาระสามจะไม่มีการอภิปรายรายมาตราแล้วครับ ว่าที่คุณอภิปรายมามาตราที่1ถึงมาตราที่30เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ถ้าเห็นชอบก็คือรับทั้งร่าง ถ้าเห็นชอบก็คือตกตีตกเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวาระสองกับวาระสามแต่การสู้กันเนี่ยสู้กันในวาระสองคราวนี้ก็อยู่ที่การประเมินว่าครั้งที่แล้วพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์โหวตเห็นด้วยกับหารร้อยพรรคก้าวไกลโหวตเห็นด้วยกับหารด้วยร้อยนะครับ แต่ในวาระสองเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อ2 วันที่แล้ว ผลการเลือกตั้งของ2 วันที่แล้ว อาจจะส่งผลให้พรรคใหญ่ๆต้องมาคิดใหม่ครับ พลังประชารัฐอาจจะเปลี่ยนไหมพรรคประชาธิปัตย์เองจะปล่อยให้เกิดการฟรีโหวตไหมเพราะประชาธิปัตย์เองความเห็นต่างครับ ในกรรมาธิการเนี่ยสสจากราชบุรีของประชาธิปัตย์เนี่ยเอาหาร500นะครับ เขาสงวนคำแปรยติไว้ด้วยครับ หารด้วย500แต่คุณสาธิต ที่เป็นรัฐมนตรี นะฮะคุณชินวรท่านเทิดพงศ์ เหล่านี้เอาหารร้อยหมด แต่ที่ผมทราบในพรรคเขา ฝ่ายบริหารพรรคบางคนเขาไม่เอานะเขาขอหาร500แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะพลิกในวาระสอง ซึ่งในการสัมภาษณ์ของผมนะฮะหลังจากที่โหวตไปผมก็ได้สัมภาษณ์แล้วว่า เรื่องการหารร้อยการหาร500เนี่ย ผมก็จะบอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ผมเองกับกลุ่มพรรคเล็กเราสู้สุดชีวิตแล้วครับ นะฮะเราสู้สุดชีวิต บางพรรคก็คิดว่าเพื่อให้พรรคเขารอด เขาก็ต้องสู้ให้หาร500แต่สำหรับพรรคพลังธรรมสำหรับผมไม่ใช่ เราคิดถึงยุทธศาสตร์ประเทศเป็นหลัก ที่เราจะสู้หาร500ทำไมเราถึงบอกว่าสู้ตามยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่สำคัญข้อที่หนึ่งก็คือว่า เราเห็นด้วยกับประชามติรัฐธรรมนูญ 60 ที่ให้เป็น รัฐธรรมนูญที่ให้เกิดระบบจัดสรรปันส่วนผสม ให้คนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย สามารถที่จะจัดตั้งพรรคขึ้นมา แล้วถ้าเขาหาเสียงได้ประมาณ 7-8 หมื่นเสียงเขาก็มีสิทธิ์ได้สสหนึ่งคน เข้ามาอยู่ในสภาเพื่อสะท้อนปัญหาของกลุ่มนั้น มันจะเป็นความหลากหลายที่สวยสดงดงามของระบบประชาธิปไตย ไม่ใช่เหลือแต่พรรคใหญ่ 2-3 พรรค เห็นไหมฮะอเมริกาเป็นอย่างไร อังกฤษเป็นยังไงมีสู้กัน2พรรคทุกวันนี้ตกต่ำไหม ประเทศในเอเชียเริ่มจะแซงหน้าไปไหม นะฮะรัสเซียเริ่มจะแซงหน้าไหม ถูกไหมครับ ระบบประชาธิปไตยแบบตะวันตกไม่ใช่คำตอบ ในการพัฒนาประเทศหรือเปล่าก็คือ คำถามนี้ ดังนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญ 60 ผ่านประชามติมาแล้วเห็นด้วยกับระบบจัดสรรปันส่วนผสม ถูกไหมฮะ ข้อต่อมาเราดูในสภาจริงครับ มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีการโหวตอยู่หลายครั้งนะครับ ซึ่ง พรรคใหญ่บอกว่าต้องโหวตแบบนี้ทุกคนเพราะเป็นมติพรรคสส ไม่สามารถจะใช้เอกสิทธิ์สสตามรัฐธรรมนูญ นะฮะมาตรา141ที่บอกว่าเป็นสิทธิที่จะโหวตยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งคุณโหวตอย่างนั้นเมื่อไหร่ กรรมการพรรคก็มีมติ เตือน บีบบังคับ แม้ทั้งขับออกจากพรรค แต่พรรคเล็กเห็นไหมฮะนี่คือของจริงใน3 ปีที่ผ่านมา รัฐมนตรีบางคนถูกพรรคเล็กไม่ยกมือผ่านนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะอะไร เพราะเขาตอบคำถามได้ไม่ชัดเจน ถูกไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง คุณต้องการเป็นแบบไหน ประชาชนต้องการให้เป็นแบบไหนนะครับ นี่คือเหตุผลที่พลังธรรมต่อสู้ เราต้องการให้มีประชาธิปไตยที่แท้จริง ประชาธิปไตยที่เบ่งบาน ให้ประชาธิปไตยประเทศไทยมันเป็นสวนที่มีดอกไม้ที่หลากหลาย มีผลไม้ที่หลากหลาย ที่อยู่ร่วมกันในการทำให้เกิดสังคมเกิดผลประโยชน์ต่อประเทศที่ดีที่สุด นี่คือจุดยืนของพรรคพลังธรรม พลังธรรมไม่กลัว หาร 100พลังธรรมก็สู้ หาร 500พลังธรรมก็สู้ อันนี้นะฮะ คราวนี้ผมคาดว่าในการต่อสู้ในวาระสอง ในใจผมนะครับ ณ วันนี้หลังจากเกิดการเลือกตั้งผู้ว่า ผมว่า 60% พลิกครับ ผมเชื่อว่าครั้งนี้กลุ่มพรรคเล็กอาจจะประสบชัยชนะในการหารด้วย 500 คราวนี้ลงประเด็นรายละเอียดนะครับ คุณไพบูลย์ คุณนิกร หลายๆ คนออกมาพูดว่า หาร 500ผิดรัฐธรรมนูญ ผิดนั่นผิดนี่เยอะแยะ ผมขออนุญาตชี้แจงในรายละเอียดนะครับว่า หารด้วย 100ถูกตามรัฐธรรมนูญมาตรา 91 เพียงอย่างเดียวครับ แต่คุณก็ขัดกับมาตรา 93 มาตรา 94 ซึ่งมีการบัญญัติว่าด้วยสสพึงมี ถูกไหมฮะ คุณขัด แล้วคุณไปขัดเจตนารมณ์ที่สำคัญเรื่องสสพึงมีของรัฐธรรมนูญที่ได้รับการโหวตจากประชาชน คุณขัดกับรัฐธรรมนูญเรื่อง ขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม คุณทำอย่างนี้มันก็ไม่มีระบบจัดสรรปันส่วนผสมแล้วครับ เห็นไหมฮะ ขัดตั้งกี่เรื่องครับ แต่หารด้วย 500 ผมยอมรับว่ามันไม่สอดคล้องกับมาตรา 91 ที่บอกว่าสสบัญชีรายชื่อเป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์โดยตรงกับคะแนนพรรค อันนี้ผมยอมรับ แต่หาร 500 สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 93 มาตรา 94 เพราะการหาร 500 จะระบุว่าการคำนวณหาสสพึงมี และสสบัญชีรายชื่อ โดยการเอาคะแนนพรรคจากทุกพรรคทุกประเทศที่ได้จากทุกเขตมารวมกันแล้วหารด้วย 500 คือจำนวนสสออกมาเป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสพึงมีหนึ่งคน แล้วไปคำนวณหาสสพึงมี หลังจากได้สสพึงมีเสร็จ ก็สามารถหาสสบัญชีรายชื่อได้ โดยเอาสสพึงมีลบด้วยสสเขตที่พรรคนั้นได้รับ เห็นไหมฮะ แต่มันสอดคล้องกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ เรื่องสสพึงมี เรื่องระบบจัดสรรปันส่วนผสม และสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 93 มาตรา 94 ซึ่งไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่าฝ่ายร้อยชนะ หรือฝ่าย500ชนะ ในวาระ2-3จะต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญไปดูว่ามันเป็นอย่างไร มันขัดกันอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยมาอย่างไร